ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ที่จะร้องรัก ก็เพราะงั้นฉันเลยยิ่งห่วงเธอมาทำให้ฉันไว้วันช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อะ baby
Yeah yeah
แอบจริงก็ได้มองก็แต่เหล่าไม่ให้มีเจ้าของอะไม่ให้ใครจีบไม่อยากให้มีแฟนละไม่งั้นฉันคงแย่ช่วยอยู่ให้ฉันมองไปตลอดเลยดิอยู่คนเดียวงี้ดีจะตายมีใครให้ตายเชื่อเถอะ
yeah ตาย อ่ะ อยาก
แค่เธอน่ะบอกว่าเธอยังเหงาฉันก็สบายใจ
ฉัน
อยู่คนเดียวด้วยกันก็พอไม่ได้ขอให้เธอมาไกลความหวังของใครต่อใครให้ไปนานๆ
อยู่เป็น
ลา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  ไม่อยู่กับฉันก็ได้ไม่ต้องมีแฟนหรอก
Yeah
ไม่คงมีคู่อะไรไม่ต้องไปแชร์หรอกอย่าดื้อได้ไหมทำไมไม่เชื่อที่แม่บอกไม่ต้องไปหวานกับใครจะไม่ใช่แครอท
yeah
ถึงไม่ใช่แฟนแต่จะไม่เหงาอย่างแน่นอนทำไมอย่างงั้นเอาฉันไปคุยด้วยแทนกัน
คน
เดี๋ยวไม่ตายหรอกจะไม่ต้องมีแฟนหรอกอะได้ปะอยู่คนเดียวงี้ดีจะตายอย่ามีใครบอกว่าเธอยังเหงาฉันก็สบายใจ อยู่คนเดียวด้วยกันก็พอไม่ได้ขอให้เธอมาไกลอยู่เป็นความหวังของใครต่อใครให้ไปนานๆลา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